พริกแห้งครับตอนนี้กระเทียมครับ
มึงไม่ปอกเปลือกเหรอ
เออ
เอ้ยไม่ต้องบอกพี่มันจะอร่อยตรงเปลือกนั่นแหละ
เออ
โอ้โห
มีอะไรบ้างข้างใน
มีตะไคร้ครับแล้วก็ กระเทียมครับ
แล้วก็
แล้วก็
พริกแห้ง
พริกแห้งครับตอนนี้
เราไปลงในเฟซสอนเขาทำอาหารใช่ไหมเนี่ย
ครับ ตอนนี้ไม่รู้จะกินได้ได้หรือเปล่าแต่เราต้องกินฮะ
อืม
นี่ราคาสิบบาทครับสิบบาทสิบบาท
อืม
ไม่ต้องใส่หมดนะครับบอกไว้เฉยๆว่าราคาเท่าไหร่
อืม
ต้องบอกวิธีแกะแกะหนังยางออกเลยไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดนั้นใช่ไหม
อืม
เพราะว่ามันคลิปมันจะยาวเกิน
อืม
คนดูจะน่าเบื่อ
อืม
เมื่อไหร่มันจะทำวะ
อืม
เมื่อไหร่ปีเห็นลูกพี่กิน
ครับ วันนี้ครับเมนูแบบบ้านๆนะครับ ไก่ใต้น้ำครับแบบบ้านๆเครื่องครับเครื่องเครื่องเครื่องดูเครื่องฮะมี ทุกอย่างครับเครื่องเทศ
อะไรบ้าง
มีพริกแห้งครับ หอมแดงใบมะกรูด สับแล้วก็รอแล้วก็จะโขลก
มะกรูดตะไคร้
ครับตะไคร้ครับตะไคร้ด้วย
กระเทียม
กระเทียมครับ
อืม
แล้วก็ไก่
ใส่ ใส่เอาใบมะกรูดทำไมเป็นอย่างเงี้ย อืม
ก็เป็นอย่างนี้เพราะว่าเราเด็ดก้ามออกครับ
เห็นไหมล่ะ
นี่เป็นก้ามมันมันไม่อร่อยครับมันไม่อร่อยมันไม่จะอร่อยเพราะตรงนี้ครับต้องเอาออกครับ
อืม อืม
วิธีการเอาออกง่ายๆครับ ครับรูดปื๊ดมาออกมา ไอเนี้ยไม่อร่อยครับเพราะอะไรมันจะติดฟันครับ
อืม โอเค
ตามครับโขกครับโขกครับโขกโขกไปประมาณสักสองวันครับสองวัน กว่ามันจะละเอียดนะฮะ
อืม
เรียบร้อยครับ ไก่ครับ ปรุงเรียบร้อย ไก่ใต้น้ำตอนนี้หม้อครับหม้อต้มไม่มีอะไรไม่มีอะไรแห้ง
เราจะวางไงครับ
ใส่ไก่ลงไปครับใส่ไก่ลงไปเลยใส่ไก่ไปใส่ไก่ลงครับ
อ่ะใส่ไก่ลงไป
ครับ ใส่ลงไปในหม้อครับ น้ำไม่มีครับหกนิดหน่อยไม่เป็นไร ให้มากิน
แล้วก็
แล้วก็ครับ เราทำไก่ใต้น้ำนะครับไม่ใช่น้ำใต้ไก่ นะ
อืม
น้ำครับน้ำน้ำน้ำตอนนี้เป็นน้ำครับ เดี๋ยววางลงไปครับ
เอาผ้านี้ไหมล่ะ
วางลงไป กระดาษทิชชู่ดีกว่าพี่ เพราะว่าเวลาน้ำมันเดือดมันจะเป็นไอน้ำ แล้วแต่ครับแล้วแต่สูตรใครครับแต่ของผมจะใช้อย่างง่ายๆดีกว่ากระดาษทิชชู่ ปิดตรงขอบครับปิดตรงขอบอย่าให้มันรั่วครับอย่าให้มันรั่วเนี่ย แล้วน้ำไอ้น้ำออกมาก็ ไม่รั่วครับ ติดไฟพี่
เอา
ครับขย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 ับ ให้มัน นี่อะไรมากก็เสร็จแล้วฮะเราติดไฟแล้วก็รอประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมง ถ้าเป็นไก่ที่เหนียว
น้ำเดือด
ก็ประมาณเปลี่ยนสักสองน้ำอย่าให้น้ำตรงนี้มันร้อนนะฮะเอามือจุ่มดูฮะถ้ามันร้อนเปลี่ยนน้ำไม่งั้นเราน้ำแข็งใส่ ก็จะไอน้ำจะลงไปข้างล่างครับ มันก็จะทำให้ไก่สุก ครับ
หลังหลังจากนี้ก็คือรอ
รอครับรอครับรอ
อันนี้ไม่ต้องฝาปิดเหรอ
เปล่าครับไม่ไม่ครับก็คือไก่ใต้น้ำตอนนี้ตอนนี้ไก่อยู่
โอ โอเค
ใต้น้ำครับ
โอเคถูกต้องแล้วอ่ะเดี๋ยวต่อไปก็รอน้ำ
รอน้ำ ครับรอน้ำมันร้อน แล้วก็เปลี่ยนน้ำอีกน้ำน้ำเดียวประมาณครึ่งชั่วโมงครับนี่ผักก็เราจะใส่ตอนสุดท้ายฮะแล้วก็คนครับ
โอเค
ผักอะไร
อันนี้เราได้เปลี่ยน
ก็เปลี่ยนน้ำไปสองครับไปไปสองครับตอนนี้น้ำให้อุ่นอุ่นร้อนครับ ต้องอุ่นทั้งร้อนนะ
เอาลองลองแตะดูหน่อยในน้ำ
นี่พี่
อืม
ร้อน
อาบได้ยัง
อืม
อาบ
บ้าผมไม่เคยอาบน้ำร้อนมาก่อนพี่
อ่าเอาโอเคฮะ
หาในคนยกครับ
อ่า
ไหนอ่ะลองดูพี่ผ่านผ่านมาแล้วครับครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครับที่เราบอกที่เมื่อกี้
เดี๋ยว ได้เหรอ
นี่จับหูพี่มันร้อนนะ อ่ายกลง อ
อืมโอืเค
ม
บายบาย
ตอนนี้ครับ ครึ่งชั่วโมง
อืม
ใส่นี่ลงไปครับ
โอเคแล้วอีกสักหน่อย พอแล้ววางไว้ข้างบนนั่นแหละ
คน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  ไก่ใต้น้ำไก่ใต้น้ำมันโอ้โหไก่น้ำน้ำน้ำเยอะน้ำเยอะไปหน่อย
แล้วน้ำมาจากไหนครับเนี่ย
ก็ไอมันลงไป
ไอคือคือคือไก่ใต้น้ำครับพี่
อืม
พอแล้ว
ก็เป็นคำถามที่คนถามมากเลยทำไมไก่ใต้น้ำทำไมไก่มันมีน้ำเพราะอะไรครับ
อืม
เพราะน้ำที่เราใส่ทั้งอยู่ในหม้อใช่ป่ะไอน้ำลงไปครับน้ำน้ำไก่ด้วยน้ำอะไรด้วยครับ
อ่า อืม
ไม่มีครับไม่มีไหมครับไม่มีไหมครับ
อืม โอเค
หม้อไม่ไม่ไหม้ครับไม่ไหม้ไม่ไหม้
อ่าโอเคตักใส่หม้อ
ไม่ไหม้สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วตอนนี้
ไม่ตักใส่จานแล้วก็ปิดนั่นไว้
ปิดปิดแล้วปิดเลย
ใส่จานก็พอแล้วมั้ง
ครับผม พร้อมกินแล้วครับ เหลืออย่างเดียวคือกิน ก็จะเห็นตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะฮะตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องกินครับ รู้อร่อยอร่อยไหมหรอกไม่รู้
มึงก็ตักไปลองชิมชิ้นนึงเนี่ย แล้วก็บอกโอ้โห
อื
จืดมาก
ม อยากกินทั้งหมดถาดครับอร่อยครับ อร่อยสุดยอด
มึงอย่ามาโกหก
อร่อยครับ ลง ไอ้คลิปที่ห้าไม่เห็นลงสักทีพี่